เอาละค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ป่าทึบ ตอนกลางคืน เสียงหวีดหวิว
ครับ บรรยากาศน่ากลัวเลย
แล้วตัวละครหลักของเราหานเซียวเนี่ย ถูกหน่วยรบพิเศษติดอาวุธครบมือ ล้อมเอาไว้หมดเลยค่ะ
ครับ แขนกลคู่ใจก็เออใกล้จะพังเต็มทีแล้วด้วย
ความทนทานเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเอง ในมือก็มีแค่ปืนกลมือกับกระสุน เอ่อ ไม่กี่แม็กเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เป็นสถานการณ์ที่แบบว่า คับขันสุดๆเลย
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเอาชีวิตรอดของเขาเลยนะครับ ในหัดกลหลบหนีบทที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับ
ครับผม ซึ่งเรื่องราวในบทพวกนี้จะพาเราไปดูการตัดสินใจที่เอ่อต้องเรียกว่าเฉียบขาดของหานเซียวเลยนะ ในการสู้เพื่อรอด
แล้วก็ยังมีการเปิดโปงเรื่องอดีตของเขาด้วยใช่ไหมคะ โดยองค์กรเจอร์มิโน
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเจอเรื่องใหม่ๆ ในถิ่นฐานของผู้ร่อนเร่อีก คือแต่ละอย่างนี่ตึงเครียดทั้งนั้นเลย
งั้นเรามาไล่เรียงกันเลยนะคะ ตั้งแต่ฉากต่อสู้ในป่า การสืบสวนของฝั่งศัตรู ไปจนถึงที่พักพิงใหม่ที่เอ่ออาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เริ่มที่การปะทะก่อนเลย ตอนนั้นฮานเซลเสียเปรียบมากๆครับ หน่วย Out Squad นี่อาวุธครบมือจริงๆ
ทั้งปืนซุ่มยิง ทั้งแว่นมองกลางคืนอีก เขาจะสู้ยังไงล่ะคะเนี่ย
จุดที่น่าสนใจคือ เขาตัดสินใจเร็วมากครับ ไม่อยู่นิ่ง ๆ แน่นอน
เขาทำยังไงคะ
เขาอัดค่าสถานะเลยครับ อัพค่า อี เอ็น ดี ความทนทานให้อึดขึ้นในสนามรบ แล้วก็ค่า เอส ที อาร์ ความแข็งแกร่งให้โจมตีแรงขึ้น
อ๋อ ทุ่มทรัพยากรเพื่อสู้ตรงหน้าก่อน
ใช่ครับ แล้วก็เอาค่าประสบการณ์ทั้งหมดไปลงกับการต่อสู้ระยะประชิด จนได้ทักษะ Special Combat มา เน้นโจมตีเร็ว
โห แล้วเขาก็ลุยเลย
ลุยเลยครับ ใช้ความมืดกับต้นไม้เป็นที่กำบัง วิ่งซิกแซกหลบกระสุนไป
เร็วมากเลยสิคะฉากนั้น
ครับ ไม่กี่วินาทีก็ถึงตัวศัตรูคนแรกแล้ว
แล้วก็จัดการเลยแบบ
ใช้แขนกลหักแขนศัตรูเลยครับ แล้วก็กระแทกเข่าใส่จุดตายซ้ำๆเลย
โห โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ จนศัตรูล้มไปคนแรก แต่ก็โดนยิงสวนเหมือนกัน
เอาโดน sniper ยิง
ใช่ครับ เจ็บหนักเลย เลือดไหลไม่หยุด แต่แทนที่จะเอ่อตกใจหรือถอยนะ
เขาทำยังไงต่อคะ
เขาใช้ระเบิดที่ยึดมาได้ขว้างไปก่อกวนก่อนเลย แล้วยังฉลาดพอที่จะปาหินหลอกทิศทางอีก
โอ้โห มีแผนนะเนี่ย
ครับ แล้วก็หาจังหวะยิงสวนกลับไป ล้มศัตรูเพิ่มได้อีกสองคน ถึงแม้ตัวเองจะโดนยิงที่ขาเพิ่มก็ตาม
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วศัตรูที่เหลือล่ะคะ
เห็นท่าไม่ดีก็เลยใช้ระเบิดมือ กะจะปิดฉาบฮานเซียวทีเดียวเลย
แต่เขาก็รอดมาได้อีก
รอดครับ ใช้ศพกำบัง แล้วยังเหนือชั้นกว่านั้นอีก คือวางกับดักระเบิดสวนกลับไป
เอาคืนเหรอคะ ทำยังไง
เอาระเบิดที่ยึดมาได้ผูกติดกับศพ รอจังหวะให้ศัตรูเข้ามาเก็บ แล้วก็ตุ้ม จัดการเพิ่มไปอีกสอง
เหลือเชื่อมากค่ะ งั้นก็เหลือแค่หัวหน้าหน่วย Silver Knights แล้วสิคะ
ใช่ครับ การดวลตัวต่อตัวครั้งสุดท้าย แม้หานเซียวจะบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังเอ่อจัดการซิลเวอร์นาดได้สำเร็จ
แลกกับแขนกลที่พังไปเลยเพราะโดนมีดแทงสวน
ครับ สภาพตอนนั้นคือพลังชีวิตเหลือน้อยมากๆแล้ว แต่สติการวางแผน การตอบโต้ยังเฉียบคมอยู่เลย เธออึ้งไปเลยที่เห็นหน่วย Owl Squad ทั้งหน่วย โดนจัดการด้วยฝีมือคนคนเดียว
มันขัดกับข้อมูลเดิมสุดๆเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าหานเสี่ยวแทบไม่มีฝีมือต่อสู้เลย
ใช่ครับ แล้วพอสืบไปเรื่อยๆ ก็เจอเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก
เรื่องตัวตนจริงๆของเขา
ครับ ตัวตนเดิมของหานเซียว คือเซียวหาน คุณชายสามของตระกูลโอฟเมรา ตระกูลขุนศึกใหญ่เลยนะ
แต่กลับถูกมองว่าเป็นคนอ่อนแอไร้ความสามารถ
ใช่ครับ จนถูกพี่ชายแท้ๆ เซียวไห่ หลอกไปเป็นเหยื่อล่อในสนามรบ แล้วก็ทิ้งให้ตายตรงนั้นเลย
โหดร้ายมาก แล้วองค์กรเจอร์มิโนไปเจอได้ยังไงคะ
ก็ไปเก็บเซียวหานที่สภาพแบบว่าปางตายมารักษา แล้วก็เอาไปเข้าโครงการทดลองแวลครี
อ๋อ การทดลองลับนั่นเอง
ครับ พวกเขาตั้งทฤษฎีว่าการทดลองเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์ทำให้เขาเอ่อไม่ใช่แค่ได้พรสวรรค์ด้านจักรกลนะ แต่ยังได้สติปัญญาบุคลิกใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม
ถึงขั้นที่แซงทำเป็นไม่มีพิษภัยได้ตั้งครึ่งปีเพื่อรอจังหวะหนีเลยเหรอคะ
ใช่ครับแซงทำเป็นหนูทดลองที่ล้มเหลวมาตลอด พอผู้นำองค์กรรู้เรื่องนี้เข้าก็โกรธจัดเลย
ก็ต้องโกรธสิคะ หนูทดลองที่ตัวเองมองว่าเฟลกลับกลายเป็นตัวอันตรายแล้วก็หนีไปได้อีก
ครับ เขาสั่งพักโครงการ Valkyrie ชั่วคราวเลย แล้วก็มอบหมายให้ Number One
หนูทดลองอีกคนที่มองหานเซียวเป็นคู่แข่งตลอด
ใช่ครับ ให้ Number One นำทีมออกไล่ล่าหานเซียวกลับมาให้ได้
โห เรื่องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วฝั่งหานเซียวล่ะคะ หลังจากหนีมาได้
ก็ต้องเอาตัวรอดในป่าต่อครับ ตามลำพังเลยนะ เจ็ดวันเต็ม
สภาพก็คงแย่เลยสิคะ ทั้งเจ็บทั้งเสบียงใกล้หมด
ๆ ใช่ครับ จนกระทั่งไปเจอเข้ากับถิ่นฐานของผู้ร่อนเร่โดยบังเอิญ
แต่ก็เกือบเข้าไม่ได้
เกือบไปครับ ไปเจอเข้ากับกับดักมีด ที่หูเฟย ชายหนุ่มในถิ่นฐานวางดักคนไว้
หานเซียวก็จัดการเขาได้สบายๆเลยสิคะ
ครับ จัดการง่ายๆเลย แต่ก็แค่จับมัดไว้ไม่ได้ฆ่า
อืม แล้วพอเข้าไปในถิ่นฐานได้เป็นยังไงต่อคะ
ก็ดันไปเจอพ่อค้าหน้าเลือดก่อนเลย ชื่อคาร์ลอส พยายามจะโกงราคาเสบียง
โชคไม่ดีเลยนะคะ
แต่ยังดีครับที่มีหูหงจุน ชายสูงวัยที่ดูมีคุณธรรมเข้ามาช่วยไว้ทัน
เขาช่วยยังไงคะ
เขาช่วยเคลียร์กับคาร์ลอส คืนกระสุนปืนให้ฮันเซียว แล้วยังใจดี ชวนไปพักที่เต็นท์ด้วยกันอีก
อ๋อ ดูเป็นคนดีมาก ๆ เลย
ครับ ที่นั่นหานเซียวก็ได้เจออานภรรยาตาบอดของหูหงจุน แล้วก็ได้คุยกัน ได้เรียนรู้เรื่องราวของหูหงจุนที่เคยเป็นทหารจากประเทศที่ล่มสลายไปแล้ว
ได้เห็นภาพสังคมหลังสงครามบนดาวบลูสตาร์มากขึ้นสินะคะ ชีวิตผู้ร่อนเร่
ใช่ครับ การปรับตัวการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยอะไรพวกนั้น
ถึงแม้หูหงจุนจะดูเป็นคนดี แต่หานเซียวก็ยังระวังตัวอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ อยู่แล้ว
เขาทำยังไงคะ
ก็แอบซ่อนปืนพกไว้ใต้หมอน แล้วก็ทำเครื่องหมายลับไว้ที่ห่ออาวุธที่ฝากหูหงจุนไว้อีกที
รอบคอบจริง ๆ แต่สุดท้ายก็เผลอหลับลึกไป
ครับ ด้วยความเหนื่อยล้าสะสมมาหลายวัน คืนนั้นก็เลยหลับไปเลย
แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ใช่ครับ หูเฟยชายหนุ่มที่โดนหานเซียวมัดไว้ตอนแรกน่ะ ปรากฏว่าเป็นหลานของหูหงจุน
อ้าว โลกกลมจัง แล้วยังไงต่อคะ
พอกลับมาถึงเต็นท์เห็นหานเซียวนอนหลับอยู่ ก็คงทั้งกลัวทั้งอยากแก้แค้นละมั้งครับ
เขาก็เลย
แอบย่องเข้ามาตอนดึก แล้วก็ขโมยปืนพก Type เจ็ดสิบสาม Wasp ไปสองกระบอกจากหออาวุธของหานเซียว
ปืนรุ่นนั้นมัน
เป็นขององค์กร Germinal ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ อาวุธมาตรฐานขององค์กรเลย
โอ้โห งานเข้าแล้วสิคะเนี่ย หานเซียวเพิ่งหนีตายมาแท้ๆ ตัวตนก็เพิ่งถูกเปิดเผย
ครับ เจอที่พักพิงที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ภัยใหม่ก็ดันมาจากคนใกล้ตัวซะงั้น
การที่ปืน Type เจ็ดสิบสาม ถูกขโมยไปนี่ อันตรายมากเลยนะครับ
มากครับ อาจจะนำอันตรายมาสู่ทั้งตัวหานเซียว แล้วก็อาจจะลากคนในถิ่นฐานนี้เข้ามาพัวพันด้วยก็ได้
คำถามคือ หานเซียวจะรู้ตัวเมื่อไหร่ และเขาจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ในเมื่อความไว้ใจมันมันพังไปแล้ว
นั่นสิครับ น่าคิดมากว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ในสภาพที่ตัวเองก็ยังอ่อนแอและต้องการที่พักพิงอยู่เลย